สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวตามจริงค่ะ ร้านสเต็กเด็กแนวนะ คือตอนแรกอะไม่ได้กะว่าจะมารีวิวร้านเขาหรอก คือเราผ่านมาแล้วหิวพอดีไงทุกคนจ๋าแล้วก็นี่เลยทุกคนดูสิร้านเขานะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะแต่ว่ามีที่จอดรถค่อนข้างใหญ่เนาะเราก็เลยทานซะหน่อยก็ได้อุ๊ยทุกคนดูอันนี้นะคะสเต็กไก่ที่เราสั่งมา 49 บาท ทุกคนนี่คือ 49 บาท ฉันตกใจมาก ฉันตกใจไปหนึ่งนะคะแล้วมาดูกันค่ะว่าสลัด 49 บาทที่เราสั่งมาเป็นสลัดผักล้วนโอ้แม่จ๋าคือมันคุ้มมากจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่คุณชายสั่งมานะคะ นี่คือข้าวหมูทอดทงคัตสึเถอะ ฉันอึ้งมากทุกคนฉันอึ้งมากและคุณชายก็คืออึ้งมากคุณค่ะ นี่คือ 89 บาท หมูชิ้นใหญ่มากหน้าใหญ่กว่าหน้าคุณชายอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาราดอุ๊ยขอโทษนะทุกคนเราพูดผิดนะคะ เป็นซอสเทริยากิไม่ใช่ทงคัตสึคือเราดูแล้วเราก็ตกใจก็เลยพูดผิดไปเลยอะดูสิเฮ้ยคือแบบ ใครจะเชื่อว่าเนี่ยราคาเกินจริงมากคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาลองนะรสชาติว่าเอ๊ะ 49 บาท จานใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทั้งสลัดแล้วก็ทั้งสเต็กไก่นะคะ จะรสชาติเป็นยังไงบ้าง คุณค่ะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครอยากมาทานท่านไหนอยู่พิษณุโลกนะคะ ต้องรีบมานี่เลยนะร้านเขานะคะสเต็กเด็กแนวสาขามิตรภาพนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเบอร์โทรศัพท์ก็กดไปที่ตอนแรกเลยนะ มีเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ pan ไปนะทุกคน สเต็กไก่เอยสเต็กโอ้คือแบบ มาเถอะปิดตั้ง4 ทุ่มนี่เลยนะคะ ดูกันเอาเองดูกันเอาเองจ้าคุณชายก็คือแบบกินฉ่ำแล้วหนึ่งนะคะฉ่ำหมูทอดแล้วหนึ่งคือแบบยิ้มนะคะเออแน่จะมาไม่ใช่โชว์เฉยๆไม่ได้ป้อนนะคะ อย่าอ้าปากอย่าอ้าปากนะคะ <laughs> แล้วเราก็ได้ฤกษ์มาชิมสักทีของเรานะคะคุณขานี่นะคะเราก็เติมซอสพริกสักนิดหนึ่งนะทุกคนบอกเลยว่าคุ้มใครนะคะ อยู่พิษณุโลกอยากพาลูกนะคะ อยากพาเด็กๆนะคะ มารับประทานช่วงเย็นสเต็กนี้คือสุดคุ้มมาก ปกติแล้วนะคะ เราจะแบบ ชินกับการไปทานในห้างใช่ไหมแต่ถ้าช่วงเนี้ยหลังฝนตกอากาศดีๆ ก็มารับประทานได้เลยทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมาก ใครถูกใจคลิปนี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเรานะคะ แล้วก็นี่เลยนะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ แต่เราประทับใจมากมาตำกันเลยค่ะสาว แล้วก็นะคะที่จอดรถกว้างขวางนี้หมดเกลี้ยงทุกจานเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย